ยังครับยังทีมเรายังโอเคตัดบอลกลับได้แล้ว จ่ายบอลมาเราจะจ่ายเพื่อนตรงกลางวิ่งมาเลยเพื่อนชิดชนก ทำไม่ไหวกลับมาให้เราไม่ไหวกลับมาให้เรา เรายังอยู่ โอ้โหลูกนี้ทะลุมา เอาเลยครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่เกม pes 2020 กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ แต่ว่าวันนี้นะผมโหมดที่เราจะมาเล่นกันนะฮะไม่ใช่โหมดฟุตบอลธรรมดาธรรมดานะผมจะเป็นโหมดที่ เราจะไปรับบทเป็นผู้เล่นนะครับผมก็คือโหมดนี้เลย Become a Legend นั่นเองที่เคยเล่นเป็นโกคลิปหนึ่งแล้วนะผม แต่ว่าวันนี้เราจะไปเล่น ให้มันจริงจังมากยิ่งขึ้นนะผมก็คือจะไปเล่นเป็น นักฟุตบอลอาชีพกันเลยดีกว่านะครับผมโอเค อันนี้น่าจะโอเคแล้วปรับแบบนี้แล้วก็อันนี้เราจะเลือกเป็นผู้เล่นที่แต่งตั้งขึ้นใหม่เลยนะผมไม่เคยไม่มีในชีวิตจริงนะฮะแน่นอนนะฮะเราต้องเป็นผู้เล่นทีมชาติไทยและคนไทยอยู่ไหนโอเคชื่อผู้เล่นนะครับผมเอานี่เลยครับผมชื่อรัชชานะฮะ คนคนนี้ commentator name ไม่น่าจะมี ให้เรียกรัชชามีไหมไม่มีนะครับผมโอเคเพราะฉะนั้นตอนที่เราได้บอลเนี่ยก็จะไม่มีชื่อเรียกนะฮะในเกมไม่เป็นไร เรามาปรับแต่งหน้าตาของ เรากันก่อนนะครับผม เดี๋ยวตอนนี้ก็ข้ามไปนะเดี๋ยวผมมาขอปรับแต่ง ผมก็หน้าตาของคนหน่อยนะ ก็น่าจะ หน้าตาประมาณนี้ก็เป็นคนไทยได้อยู่นะ มีปรับ motion หน่อยนึงวิ่ง <laughs> วิ่งเป็นกระเทยเลยท่านี้ สองท่านี้ดีนะผมชอบอะโอเคแล้วก็มาปรับตำแหน่งนะผมตำแหน่งที่เราจะเป็นกันนะฮะอันไหนดีวะเป็น Creative Playmaker แล้วกันนะฮะ กองหน้าตัวต่ำที่คอยสร้างสรรค์เกมบริเวณหน้ากรอบประตูนะครับผมน้องรัชชาของเราพร้อมที่จะออกไปโลดแล่นขาแข้งแล้วนะผมก็จะมีให้เลือกว่าเราจะไปอยู่ลีกไหนแต่ว่าการเริ่มต้นเนี่ยมันควรจะเริ่มจากประเทศตัวเองใช่ไหมนะฮะเพราะฉะนั้น เราจะไปเริ่มค้าแข้งที่โตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกนะครับผมไม่แน่ใจว่า จะสามารถเลือกทีมได้หรือเปล่านะผมโอเคผมจะลองเลือกไปเริ่มต้นที่ Thailand Premier League นะครับผมโตโยต้าไทยพรีเมียร์ลีกไปเลย แบบนี้ผมว่าไม่น่าได้เลือกทีมแน่เลย ไปแล้วผมอยู่ทีมอะไรเนี่ย โอ้โหตอนนี้เราเซ็นสัญญาเป็นนักเตะอาชีพกับ นครราชสีมานะฮะ ละมาด้า ทีมแมวดำ แมวดำเปล่าวะเราเริ่มต้นการค้าแข่งกับ นครราชสีมามาด้านะครับผมเดี๋ยวเราไปดูเพื่อนร่วมทีมเราว่ามีใครบ้างนะครับผมมีจุนฮกอัตซูโอ้โหไม่รู้จักเลยอะไม่เคยดูทีมนี้เตะเลยปะไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวเราไปเริ่ม เตะกันเลยดีกว่าเป็นนัดแรกของเราในการค้าแข่งกับนครราชสีมานะครับผม นัดแรกเจอกับเชียงรายยูไนเต็ดนะ ดูว่านัดแรกเราจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนนะครับผม ด้วยความที่เป็น player นะครับผม มุมกล้องก็เล่นเป็นมุมกล้องแบบนี้นะฮะ เราบังคับคนเดียวก็คือรัชชาที่เราสร้างขึ้นมานั่นเองครับผม ตอนนี้ เพื่อนเปิดบอลมาดังด้านซ้ายนะผม เรารอรับบอลอยู่ตรงกลาง บอลยังอยู่กรอบหน้าเขตโทษแล้วตอนนี้ ยังเคลียร์บอลออกไปก่อนนะฮะ บอลอยู่ที่ เชียงราย ป่ะวะ เชียงรายอยู่ในเต็ดนะที่เขาเตะอยู่ ก็เราต้องรอบอลจากกองหลังนะฮะจ่ายบอลขึ้นมาได้เราเพราะว่าเราเป็นกองหน้าตัวต่ำ ตอนนี้เชียงรายจะบุกเข้ามาแล้วยิงมาตรงนี้โอ้โหชนเสาเกือบประตูโอ้โห เกือบเสียประตูนะผมนครราชสีมา ตอนนี้เปิดบอลยาวขึ้นมาเราจับบอลครั้งแรกแล้วครับผมรสชาติจ่ายออกข้างไป ให้เพื่อนเบอร์7ไม่รู้ชื่ออะไรเรารับบอลก่อนจังหวะนี้จับมา ตอนนี้ตรงกลางว่างครับผมเราจ่ายเพื่อนแล้วเบอร์กองหน้าแล้วไม่ยิงโอ้โหเพื่อนชื่ออะไรเขาอ่านชื่อแป๊บนึงชิดอะไรอะชิดชนก คนข้างซ้ายชื่ออัสซัมเชา ข้างขวาชื่อ โอ้โหชื่ออ่านว่าอะไรวะนะ อัตตาล่าเหรอ ตอนนี้บอลอยู่กลางสนามเราลงมาช่วยบอลกันนะผม สิงห์มุ้ย บอลตัดมาแล้วกองหลังของทีมเราจ่ายขึ้นมาเพื่อน จ่ายขึ้นมาเพื่อน เราวิ่งฉีกก่อนนะผมให้เพื่อนจ่ายได้สะดวกโอเค ได้บอลแล้วฮะวิ่งประคองบอลข้างขวามีคนเติมขึ้นมาตรงกลางยังว่างตรงกลางก็มีจ่ายมาเพื่อน รถชาได้บอลแล้วครับผมเราได้บอลแล้วจ่ายกลับไปเพื่อนอีกทีนึง ตรงกลางมีไหม ตรงกลางเปิดมาลูกนี่ ชิดชนกได้ยิงลูกนี้แต่ว่ายังไม่เข้ากรอบนะครับผม แต่ว่าเราประสานบอลได้อย่างดีอยู่เรารอบอลจากเพื่อนด้านหลังปั้นเก่งมาครับผม เล่นในโหมดนี้ก็ต้องทำใจนะว่าเราก็ต้องเชื่อมั่นในบอทหน่อยนึงนะฮะ ด้วยความที่เราไม่ได้คุมทุกตัวนะ ตัดมาโอเค บอลถึงเราแล้วนะฮะจังหวะนี้เราต้องลากบอลมันก็โอ้โห จานว่าไงจานใบนี้ ลูกนี้จานว่าไง จานแค่เตือนนะฮะจานยังไม่ลงโทษ เราโดนทำฟาวล์เน้นๆเลยนะฮะ โอ้โหลอยกันไปเลยลูกนี้ โอเค ตอกส้นให้เพื่อนก่อนนะผมวันนี้ เอาตาล่าใช่ไหมชื่อแม่งอ่านว่าอะไรวะ โอ้โหบอลไม่ถึงเรา ตอนนี้เชียงรายบุกตรงกลางมานะฮะ นครราชสีมายัง ไม่มีโอกาสยิงเลย ทีนี้เราก็ต้องช่วยทีมได้บอลในแดนหน้าด้วยนะฮะ ไม่ให้เขาขึ้นเกมได้ง่ายๆมานะฮะตอนนี้เพื่อนเราตัดบอลมาแล้ว ตรงกลางว่างเลยเพื่อนตรงกลางว่างเลยเพื่อนโอเค โอ้โหตัวเล็กกว่าเยอะ ถึงไหม เพื่อนจ่ายมา เพื่อนโอ้โหเปิดว่ะมันโหม่งมาแล้วผมลูกนี้โอ้โห ชิดชนกนะผมเบอร์10ทำประตูให้ นครราชสีมาขึ้นนำ 1-0 นะฮะโห เพื่อนร่วมทีมเราเองดูท่าดีใจเขาสิ บินเพี้ยนโหม่งเข้ามา โอเคแล้วเก็บบอลได้แล้วครับผมเราจะลากขึ้นมา โอ้โหไม่มีใครเลยว่ะ จ่ายบอลไม่ดีเลยนะฮะ จ่ายบอลไปด้านหน้าแล้วตอนนี้เราได้บอลแล้วโอ้โหโดนบังจานว่าไง ไม่ฟาวนะโอ้โห เมื่อกี้ถ้าหลุดไปมีโอกาสแล้วนะฮะ หมดครึ่งแรกไปแล้วผมนครราชสีมานำเชียงรายยูไนเต็ดอยู่ 1-0 โอเคเริ่มเกมกันต่อในครึ่งหลังนะครับผม จังหวะนี้วิลเลียม เชียงรายยูไนเต็ดบุกขึ้นมาทางด้านซ้ายนะฮะ จะเปิดบินหลอก บินยังคลองบอลอยู่กองหลังเข้าไปตัดบอลหน่อยกองหลังโดนเปิดแล้วฮะปล่อยเขาเปิดแบบนี้แหม ผู้รักษาประตูยังกระโดดรับไม่ได้นะผม โอเคเราจะรอบอลอยู่ด้านหน้า เปิดบอลมาแล้วครับผม ชิดชนกหม่งไม่ได้โอเค เราจ่ายให้เพื่อนโอ้โหแล้วจะจ่ายออกซ้ายมันไปจ่ายตรงกลาง เราทีมเรายังได้บุกอยู่นะผม นครราชสีมายังเก็บบอลได้อย่างต่อเนื่อง โอเค เราตัดบอลมาแล้วเราจะลากไปตรงเส้น ปากรถเปิดเข้ามาตรงกลางแล้วเพื่อนชาลูกนี้โกครับผมโอ้โห ลูกนี้ ได้แอสซิสต์ไป1นะครับผมจากการกระชากบอลไปสุดเส้นแล้วก็เปิดเข้ามาตรงกลาง 2-0 เลยครับผม แม่ นะจากการกระชากบอลไปสุดเส้นนะฮะแล้วก็ คลอสเข้ามาทำให้ชินกได้เข้าฮอลูกนี้เน่งๆนะฮะ 2-0 เลยครับผม เปิดมาได้เสียเลยนะฮะลูกนี้1 แอสซิสต์ครับผมสำหรับ นัดแรกของเรา เราจะมีการเปลี่ยนตัวนะผมโค้ชประกาศอะไรสักอย่างหนึ่ง สิงมุ้ย มานะฮะเพื่อนตัดบอลได้แล้วแล้วก็ลูกนี้ไม่ล้ำหน้าแน่นอน ลากบอลเข้ามาลากบอลเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โห มัน ไม่ตรงกรอบครับผมโอ้โหน่าเสียดายมีโอกาสที่จะทำประตูลูกแรก ได้แล้วนะฮะ นี่ยิงไม่ดีนะผมโอ้โห บอลมันไม่ติดไซส์ บอลยาวมาแล้วผมตอนนี้ ตรงกลาง โอเคเอาไปรอตรงกลางครับผมน่าจะมีบอลมาไม่ช้าบอลมาแล้วลูกที่ซัดไปติดบล็อกครับ โอเคยังได้อยู่ เปิดบอลไปไหนวะเนี่ย โอ้โห มีโอกาสซัดหน้ากรอบเขตโทษผมยังติดลูกบล็อกอยู่นะ โอเคจบนัดแรกแล้วนะผมเราได้1 assist สำหรับ เกมนัดนี้ เชียงรายกับนครราชสีมานะผมนัดแรกเราได้เรตติ้งไป 6.5 ก็ถือว่า ในเกณฑ์อยู่ในเกณฑ์ดีนะครับผม ต่อกันอีกสักเกมดีกว่านะครับผมกับการคาแข้งเกมเยือนครับผมนัดนี้ เอ้ยชีเอเวอร์ตันโอ้โห สายมาเพื่อนหลุดแล้ว โอ้โหตอนนี้ เราคืนก่อนนะ ชิชนกจ่ายเอาด้านขวาไปเอาตาล่าโอ้โหมันลึกไปหน่อย เข้ามือเติมมีเข้าไป เติมมีเปิดบอลลูกนี้ กลางสนาม ยังถึงบอลของแบงคอกอยู่ครับผม เปิดบอลยาวมาลูกนี้กองกลางของเรายังเก็บบอลได้อยู่นะ โอเค บอลถึงเราแล้วลูกนี้เราจะม้วนมาโอ้โหจาน ให้ฟาวหน่อย หลายทีแล้วเนี่ย โดนแซะอย่างเงี้ย เราจะเปิดบอลหน่อยผมเราจ่ายเพื่อนก่อนเลย จ่ายลอดดากไปลูกนี้ เพื่อนกลับมาเรามาแล้วถึงครับแล้วลูกนี้ซัดไปยังติดอยู่โอ้โหมีโอกาสยิงหน้ากบหัวกะโหลก รอบอลอยู่หัวกะโหลกเพื่อนจ่ายมาเพื่อนโอเคตรงนี้เราซัดโอ้โหมันง้างนานนังวะ รอเต็มตั้งนานแล้วไม่ยอมยิงครับผม สวยลูกนี้จ่ายเพื่อนตรงกลางโล่งแล้วเพื่อนจัดการโอ้โหยังออกอยู่ตรงกลางโล่งตรงกลางโล่งโอ้โห เปิดติดนะ เสียดายลูกนี้ เราเป็นคนเปิดเต็มมุมนะผมตอนนี้จะเปิดเข้ามา ให้เพื่อนเลย ใครมงว่ะยังเคลียร์บอลออกไม่ได้ ตรงกลางเพื่อน โอเค เราซัดลูกนี้โอ้โหมันหลุดกรอบไปหน่อยนึงนะผม ลูกแรกยังไม่มานะฮะ จังหวะนี้ขอลองซัดไกลเองเลยนะโห นิดนึงนะผม ลูกนี้ยังไม่เข้าไปตัดบอลล่ะเพื่อนตัดบอลหน่อยเดี๋ยวโดนส่อง ยังครับยังทีมเรายังโอเคตัดบอลกลับได้แล้ว ตัดบอลมาเราจะจ่ายเพื่อนตรงกลางวิ่งมาเลยเพื่อนชิดชนก ถ้าไม่ไหวก็มาให้เราไม่ไหวก็มาให้เรา เรายังอยู่ โอ้โหลูกนี้ทะลุมาได้โอกาสแล้วก็ซัดลูกนี้ 1-0 ครับผมโอ้โหลูกแรกมาแล้วสำหรับ รัชชาของเรานะครับผมขอชูนิ้วก่อนเลยแล้วก็โทรมาหาด้วยนะลูกนี้ ต้องชมคนจ่ายด้วยผมลูกนี้จ่ายมาได้อย่างได้เสียเลยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูภาพช้าอีกทีหนึ่ง เบอร์10ชินกจ่ายออกข้างมาให้อัลตาล่านะต่างนี่แหละแล้วก็ถึงเราแล้วกระชากมายิงด้วยขวาลูกนี้ 1-0 เลยครับผม จอนวินยู จอนยังม้วนปิดหน่อยเพื่อนเอ้ยเกือบโดน ยังโดนขึงหน้าปากประตู เพื่อนสไลด์หน่อยสไลด์หน่อย ไม่สไลด์เลย อย่าเขาเปิดดิอย่าเขาเปิด เอาแล้วเปิดไปอีกแล้วผมลูกนี้โอเคเก็บบอลได้อยู่ มาแล้วฮะมาแล้วครับเรารออยู่ด้านบน ยังไม่มา โอเคเปิดมาแล้วแล้วก็หมด ครึ่งเวลาแรกนะครับผม เรายัง ไม่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับผมไม่มีการเปลี่ยนตัวชนกเราโล่งชนกเราโล่งแล้วมัน ใส่ลูกนี้โอ้โห เกือบ 2-0 ครับผม ฉีกออกมาด้านขวารอบอลแล้วก็จับบอลลูกนี้ มันยัง ไม่ห่างตัว โอเคเราไปรอตรงกลางครับผมตรงกลางตรงนี้เพื่อนจะเปิดแล้วใช่ไหม เปิดแล้วลูกนี้เพื่อนต้องมงโอ้ล้ำหน้าแล้วโหยเราล้ำหน้าไปหน่อยนะ เปิดบอลยาวมาตรงกลางแล้วอนันต์อันวาอนันต์จ่ายพลาดลูกนี้เราจะสวนแล้วรัชชาจ่ายบอลมาก่อน โดนดึงลูกนี้วิ่งเติมเกมก่อนครับผม เรากลับประจำตำแหน่งก่อนลูกนี้ตรงกลางโล่งเลยเพื่อนบอลยาวได้นะบอลยาวได้นะ โอ้ บอลเสียไปแล้วผมอนันต์อันวาโดนตัดบอลไปแล้วครับผม โดนต่อบอลนะประตูนี้อันตรายนะโดนยิงแล้วโอ้โห ผมว่าโกมันเล่นไม่ฉลาดหน่อยนะไม่ยอมเข้าบอลน่ะ โดนยิงแบบนี้ ไม่ได้เปิดลูกนี้น่าเสียดายมาก เพื่อนขวาว่างครับจ่ายเพื่อนลูกนี้โอ้โห ไม่ตรงกรอบ อัลตาล่า แน่ เราจับบอลทะลุช่องมาแล้วนะผมลูกนี้ ไขว้ให้ด้วย โอ้ยิงไม่เข้ากรอบเองนะครับผม โอ้โอ้โอ้เราจ่ายเพื่อนก่อนนะจังหวะนี้โอเคสวยอยู่ใช่ไหมเพื่อนทันใช่ไหมจิชนกทันอยู่ผมเราจะเติมเกมบุกไป เราตรงกลางตรงกลางจ่ายมาเพื่อนตรงกลางโอ้โหลูกนี้ถึงไหมวะ โอเคได้อยู่ เราหาช่องแล้วปั่นลูกนี้โอ้โหมันเบาไปหน่อย จาน โอ้โหจานไม่เป่าอีกแล้ววะดู กรรมการนี่ไม่เป่าให้ทีมเราได้เปรียบเลยนะผม สายมาได้โอเคเข้ากลางเหรอผมเราจังหวะนี้เพื่อนโอ้โหโดนเสียบอีกแล้ว โอ้ยโดนเขาจะโดนเขายิงแล้วจะโดนไหมเนี่ย โดนแล้วครับลูกนี้ เกือบโดนขึ้นนำครับผมตอนท้ายๆยังจบที่1-1นะผม ก็เป็นเกมนัดแรกที่เราทำประตูได้นะผมแล้วก็เป็น man of the match ด้วย 7.5 โอเคนัดหน้านครราชสีมาจะเจอใครวะ ชลบุรี FC นะครับผม มาเริ่มเกมกันต่อเลยดีกว่านะครับผมเกมนัดที่3ของไทยพรีเมียร์ลีกนะฮะ เล่นในบ้านด้วยนัดนี้กองเชียร์เราโอ้มันลงเหล็กยังวะ เราจะทำประตูหรือแอสซิสต์ได้ขนาดไหนนะสำหรับนัดนี้ อัตราจับบอลให้หน่อยมาแล้วฮะลูกนี้ถึงแน่นอน ถึงโดนบังอีก โดนบังบอลสมิธเลย มาร์แรมเปิดขึ้นมาลูกนี้ สุดยอดยังเชียร์บอลอยู่แล้ว ม้วนรอเพื่อนก่อนผมลูกนี้ ขึ้นเกมเร็วยังไม่ได้ผมเราจะเปิดวิ่งขนานออกด้านตรงกลางไป สามารถเพื่อนโอ้โหเพื่อนจ่ายไม่ดีลูกนี้ ไม่ถึงตัว จุนฮกนะฮะจ่ายบอลไม่ถึงตัวเราไม่เป็นไรฮะเราให้อภัยได้นะเสมอ ตอนนี้ โดนพับสนามบุกแล้วนครราชสีมาลูกนี้มงมายังได้อยู่ โอเค เราจะได้สวนแล้วเราขอรับบอลโอ้โหเยอะจัด เยอะจัด โดนเอ้ยจานดีมาก โดนแย่แบบนี้ฮะ โดนขาเต็มๆ เราจัดสั้นๆให้เพื่อนก่อนนะครับผมมา โอ้โหจ่ายกันอย่างนี้ มันหนีไม่ทันรู้ไหม เปิดบอลมาตรงกลางลูกนี้ถึงโอ้โหเกือบเสียประตู ยังชนคานไม่อยู่นะผมลูกนี้ลูกหม่งของทางด้านชลบุรี บอลอยู่ในแดนเราซะส่วนใหญ่เลยนะผม โอเคสวยครับ เราเคลียร์คืนหลังมาก่อน ขึ้นไม่ได้ผมตอนนี้โดนบล็อกหน้าบล็อกหลัง กลางได้เพื่อนกลางว่างเลยเนี่ยโอ้โห เราวิ่งฉีกมาด้านขวาจ่ายไหม ตามหน้าไหมเนี่ยโอ้โหเพื่อน ยืนโล่งๆตั้งนานไม่จ่ายครับผม เพื่อน เอาหมุนเข้ากลางก่อนนะลูกนี้ โอ้โหโอ้ยทำไมมันโดนเบียดแล้วมันแบบไปไม่เป็นเลย โดนเขาเบียดนี่แบบครองบอลไม่ได้เลยครับผม สวยครับ จุนฮกกลางโล่งลูกนี้ยิงโอ้โห โดนสกัดทิ้งได้ก่อนนะครับผม มีโอกาสยิงกันฝั่งละครั้งเองฮะ โอเคมาเริ่มครึ่งหลังเราจะต้องทำให้ นครราชสีมาชนะเกมนี้ให้ได้เลยนะฮะ เรารอตรงกลางครับผมตรงนี้ เพื่อนยังดึงกลับไปอยู่จ่ายมาไหม จ่ายไหม ไม่จ่ายฮะเรารอนอกกรอบไปโทษลูกนี้ หมุนมาแล้วก็มีโอกาสยิงลูกนี้โอ้โห สินทวีชัยยังล้มตัวเซฟไว้ได้ แหมถือว่าลูกนี้เรายิงดีแล้วนะแตะเข้ากลางมาแล้วก็หันมาซัดโอ้โหลูกนี้ super save ของสินทวีชัยนะครับผม เราจะเปิดลูกเตะมุมไปเพื่อนเข้าไปลุ้นทำประตู นี่ ได้ยิงไหมได้ยิงไหมไม่ได้ยิงกัน จะโดนสวนแล้วฮะสำหรับนครราชสีมา หันกลับไปตรงกลางฮะ บอลยาวลูกนี้เปิดสวยมากครับผมถึงรัชชาลูกนี้รัชชาโอ้โหมันโดนเบียดนะมันยิงไม่ได้อะ โอ้โห คือเมื่อกี้ผมกดยิงเลยนะมันไม่ยอมง้างขายิงสักทีนะครับผมเราต้องหาจังหวะทำประตู กันต่อไปนะ เปิดมาแล้วฮะ ลูกนี้ชลบุรี เปิดบอลยาวมาอีกแล้วหม่งสู้เขาไม่ได้ครับตองกองหลังตัวมันใหญ่มาก จ่ายเพื่อนคุณฮกหลวงมันเพื่อนซัดลูกนี้โอ้โห ไม่เป็นประตูครับผมถือว่าจ่ายได้อย่างเฉียบขาดเลยลูกนี้ เพื่อนเรายิงออกไปเองนะครับผม เราโดนเปลี่ยนตัวมาเลยนะฮะเรียบร้อย หมดเวลานะผมเป็นว่าเสมอในเกม0-0นะครับผม นัดที่2ที่3นะของเรากับการค้าแข้งของนครราชสีมาก็ จบด้วยเสมออีกหนึ่งนัดแล้วนะฮะ โอเคครับสำหรับวันนี้กับการเล่น Become a Legend นะฮะเป็นผู้เล่น นักฟุตบอลมืออาชีพกับนครราชสีมาก็ขอจบไว้ที่ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะฮะก็ไว้เจอกันใหม่สำหรับคลิปเกม pes 2020 กับ Become a Legend ใน part หน้าครับผม สำหรับวันนี้สวัสดีครับ